ถ้าพูดว่าหน้าต่างบานหนึ่ง คุณจะนึกถึงหน้าต่างแบบไหนในสี่ตัวเลือกนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะบอกว่าวันนี้คุณอยากเปิดอะไรให้ใจตัวเอง ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม ตัวเลือก A หน้าต่างไม้ที่เปิดกว้าง แล้วก็มีแสงเล็ดลอดเข้ามา ตัวเลือก B หน้าต่างกระจกใสที่มีเม็ดฝนเกาะ บรรยากาศเงียบๆแล้วก็ชื้นนิดๆ ตัวเลือก C หน้าต่างครึ่งเปิด ม่านไหวเบาๆจากลม ตัวเลือก D หน้าต่างที่ถูกปิดสนิทแต่ยังมองเห็นเงาแสงลอดขอบเข้ามา ก่อนจะไปฟังเฉลยอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดเกมที่ทำให้รู้จักตัวเองมากขึ้นอีก ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเฉลยกันสำหรับคนที่เลือกข้อ A หน้าต่างไม้เปิดกว้างที่มีแสงแดดส่องเข้ามา วันนี้คุณพร้อมที่จะเปิดใจให้กับบางอย่างที่คุณเคยกลัว แสงแดดเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าอากาศดีเสมอไปนะ แต่สำหรับคุณมันคือการยอมให้แสงเนี่ยเข้ามา คุณอาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะเจออะไรข้างนอก แต่การเปิดหน้าต่างอย่างเต็มที่เนี่ยมันคือสัญญาณบอกว่าพอแล้วกับการที่กั้นตัวเองไว้นานเกินไปสำหรับคนที่เลือกข้อ B หน้าต่างกระจกใสที่มีฝนเกาะเงียบๆแล้วก็ชื้นนิดๆ ตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกแย่ แค่ยังไม่อยากให้ใครเนี่ยเข้ามาข้างใน คุณอาจจะกำลังอยู่ในโหมดที่รับรู้ทุกอย่าง แต่ยังไม่พร้อมที่จะขยับ ฝนที่เกาะกระจกอยู่ไม่ได้รบกวนคุณเลย มันกลับทำให้คุณเนี่ยนิ่งมากขึ้น เพราะว่าตอนเนี้ยความเงียบคือความปลอดภัยสำหรับคนที่เลือกข้อ C หน้าต่างครึ่งเปิดมีม่านไหวเบาๆจากลม คุณกำลังอยู่ระหว่างลองเปิดใจดูกับยังกลัวอยู่นิดหน่อย คุณไม่ได้ปิดประตูใส่อะไรใหม่ๆ แต่ก็ไม่ได้เปิดต้อนรับ ลมที่พัดเข้ามาเบาๆเนี่ยคือสิ่งที่คุณยอมเปิดให้โดยไม่บังคับ คุณกำลังค่อยๆ วางใจ แม้ไม่รู้ว่าข้างนอกมีอะไรสำหรับคนที่เลือกข้อ D dog หน้าต่างที่ถูกปิดสนิท แต่ยังเห็นเงาแสงลอดขอบเข้ามา ในวันนี้คุณอาจจะไม่พร้อมที่จะพูดอะไรออกมา แต่ในใจของคุณกำลังบอกตัวเองว่าแสงยังอยู่ แค่ยังไม่ใช่เวลาที่จะเปิด ดังนั้นการอยู่ในห้องเงียบๆเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่มันคือการซื่อสัตย์กับตัวเองว่า ฉันยังต้องการพื้นที่ส่วนตัวเพื่อความสบายใจสำหรับใครที่เลือกข้อไหนก็อย่าลืมมาแชร์กันในคอมเมนต์นะ จะได้รู้ว่าใครเลือกเหมือนเราบ้าง แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาลงคลิปใหม่ตอนเช้าอย่าลืมมาเล่นกันนะ วันนี้ไปแล้วบาย